การลงทะเบียนร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส ของรัฐบาลครับ โดยจะเริ่มรับสมัครตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ จนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วิธีการลงทะเบียนของร้านค้าที่ต้องการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส หากเป็นร้านค้าที่เคยร่วมโครงการคนละครึ่ง พลัส เมื่อเฟส ห้า นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาก่อนแล้ว สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านการยืนยันสิทธิ์ในแอปพลิเคชันถุงเงิน ส่วนร้านค้าที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการ และหากประสงค์จะเข้าร่วมโครงการต้องมีบัญชีของธนาคารกรุงไทย สมัครเป็นร้านค้าถุงเงินผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท ถุงเงินกรุงไทย ดอท คอม แล้วดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถุงเงินครับ
กรณีที่เป็นร้านค้าบุคคลธรรมดานะคะ อย่างเช่นร้านอาหาร ร้านค้าวิสาหกิจชุมชน หรือผู้ประกอบการรถรับจ้าง ต้องเป็นร้านค้าถุงเงินที่ได้รับการยืนยันการประกอบกิจการจริงจากกระทรวงมหาดไทย ผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในแต่ละท้องที่ แล้วนำเอกสารไปยื่นที่จุดตั้งบูธกระทรวงมหาดไทย ร่วมกับธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารกรุงไทยทุกสาขาค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะก็คือ สิบห้า ตุลาคม ยาวไปจนถึง สิบเก้า ธันวาคมนี้ค่ะ และตรวจสอบสถานะผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินภายใน สาม วันหลังจากสมัครเข้าร่วมโครงการนะคะอ่ะร้านค้านะคะ
ครับ